ขอน้อมก้มกราบคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา กราบคุณพระพุทธเจ้า กราบคุณพระธรรม กราบคุณพระสงฆ์ กราบคุณบิดามารดา กราบคุณครูบาอาจารย์ กราบเทพเทวาพรหม กราบพระศาสดาทุกพระศาสนา ขอน้อมกราบพี่วันชิตาวัญชานนท์และกราบสวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกๆท่านครับ กระผมขอถือโอกาสมาแบ่งปันธรรม เรื่อง จิตก่อนตาย ธรรมะหลวงปู่ดุลย์ อตุโล เรื่องจิตก่อนตายนั้นสำคัญมาก หากเวลาดับจิต หากจิตดีก็ได้ไปที่ดีๆ หากจิตหมองจิตร้ายก็จะไปสู่อบายภพ ที่ร้อนร้ายในทันใด ซึ่งจิตก่อนตายนี้เป็นของไม่แน่นอน บังคับไม่ได้ แล้วแต่วาระหรือกรรมจะพาให้เป็นไป ด้วยเหตุนี้ บางคน แม้เคยทำบุญมามากต่อมาก แต่ตายไปกลับไปตกนรก ทั้งนี้เป็นเพราะจิตหมอง ก่อนตายบางคน แม้ทำบาปทำกรรมมามากมาย แต่ตายไปกลับไปอยู่บนสวรรค์ ทั้งนี้เพราะจิตใส ตอนดับจิต กรณีทั้งสองแบบล้วนมีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกมาแล้วทั้งสิ้น แต่สำหรับคนที่เคยฝึกจิตมาก่อน วินาทีที่รู้ตัวว่าอย่างไรเสียจะต้องตาย หรือดับจิตลงไปแน่ๆ หากทำเป็นก็อาจพลิกจิต ยกขึ้นสู่ภูมิสูง ไปสู่สุคติ หรืออริยะ ไปสู่สุคติภพ หรืออริยภูมิเลยก็ได้ สำหรับวิธีตกกระไดพลอยโจร สู่สุคติภพ หรืออริยภูมิ ของพระราชวุฒาจารย์หลวงปู่ดุลย์ อตุโล วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ ก็คือ ปล่อยวางทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน อยู่กับความไม่มี ไม่เป็น ว่าง สว่าง บริสุทธิ์ หยุดการปรุงแต่ง หยุดการแสวงหา หยุดกิริยาจิต ไม่มีอะไรเลย ไม่ยึดถืออะไรสักอย่าง พระอริยเจ้ามีจิตไม่ส่งออกนอก จิตไม่หวั่นไหว จิตไม่กระเพื่อม มีสติอย่างสมบูรณ์เป็นวิหารธรรม มีสติอย่างสมบูรณ์เป็นเครื่องอยู่ หยุดคิด อย่าส่งจิตออกนอก มีสติอย่างสมบูรณ์เป็นเครื่องอยู่ แต่เรื่องของการพลิกจิต ช่วงสุดท้ายนี้ หลวงปู่ดุลท่านว่า บุคคลนั้นๆต้องเคยฝึกมาก่อน จึงจะทำได้จริง พอดี ผลบุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอผลบุญนี้ จงเป็นเหตุ เป็นปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม และท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ได้จิตพ้นทุกข์ถาวร ในขณะมีลมหายใจ ภายในชาตินี้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ